ถ้าอยากได้บ้านจริงๆ ทางโครงการนี้เขาช่วยได้ลองเข้ามาที่ทางโครงการมาดูมาชมได้ ทางโครงการเขาช่วยเหลือทุกอย่างเรื่องเอกสารติดอะไรขัดอะไรเขาจะแนะนำให้เราดีมาก แล้วของแถมจัดให้เราเรียบร้อย เราไม่คิดว่าอาชีพเราจะกู้ได้ พอกู้ผ่านแล้วเราก็ดีใจมาก อยากจะฝากให้แม่ค้าอาชีพอิสระหรือช่างทำผม ถ้าอยากได้บ้านจริงๆ ทางโครงการเขาช่วยเหลือทุกอย่างเรื่องเอกสาร พี่ชื่อยาค่ะ พี่เป็นช่างทำผมอยู่มอเกษตรศาสตร์สกลนคร ก่อนหน้านั้นพี่ก็ไปดูที่อื่นมาหลายที่
อืม
แต่ว่าเหมือนอาชีพเราเนาะแต่ละที่เขาก็คือแบบเราไปไปดูแล้วเขาก็บอกว่าอาชีพเรามันกู้ยาก
ค่ะ
แล้วก็เลยลองมาเข้ามาดูในโครงการนี้เห็นในเพจก็เลยเข้ามาชมดูว่าเฮ้ยเราเราอยากได้บ้านอ่ะ ก็เลยเข้ามาโครงการนี้จะมีแบบระบบความปลอดภัยอันดับหนึ่งที่พี่แบบเชื่อเนาะว่าซื้อบ้านเราก็ต้องการความปลอดภัย พี่จะดูตั้งแต่เสาเข็ม พี่จะเอาความมั่นคงแบบถาวรของตัวบ้านเข้ามาอยู่
อืม
พนักงานก็ดูแลดี หลังการขายก็โอเค
อืม
ก็คือแบบดีหมดเลยค่ะ ก็คือทางโครงการก็ดูแลเท่าตอนนี้ก็สองปีแล้วก็ยังดูแลเรา
อ๋อ ค่ะ
เอ่ออยากจะฝากให้แม่ค้าพ่อค้าหรือช่างทำผมถ้าอยากได้บ้านดูที่ไหนแล้วไม่ได้ก็ลองเข้ามาที่โครงการนี้ดู
อืม
ทางโครงการเขาช่วยเราดีมาก ก็คือน้องๆทีมงานมีคุณภาพนะก็คือทางเอกสารเนี่ยน้องๆเขาจัดการให้หมด เราก็มีหน้าที่ทำงานรอฟังผล แค่เราร่วมมือกับทางโครงการ มันก็จะง่าย
ค่ะ
การทำเอกสาร แม่ค้าพ่อค้าที่มีความหวังที่อยากได้บ้าน ระบบความปลอดภัยดี อยู่ไปยาวๆ ลองเข้ามาโครงการนี้ดู แล้วคุณจะประทับใจ
ค่ะ
อ่าเหมือนพี่
โครงการของเราตั้งอยู่ใกล้สนามบิน ใกล้มอราชภัฏ ขับรถแค่ หกถึงแปด นาทีก็ถึงแล้วค่ะ การเดินทางมาโครงการก็สะดวกสบาย เข้ามาตรงหมู่บ้านดอนตาลโง๊ะ จากถนนเส้นหลักเพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ